มา มาต่อ
ห้องนอน
โอ้หน้าตาลินดา
ลินดาหรือคนเจ็บนะ
อุ้ย ตกใจหมด โอ้ ห้องสมุด กี่ตัวไหน เอา
ภูเก็ตห้อง
โอเค
อ๋อต้องไปทางนี้เดียวเลยเด็ก
โอเค
ต้องไปทางนั้นทางเดียวเลยเด็ก
ใช่
การเปล่ารู้
สาม สอง หนึ่งไป
ทาง
อืม
อ้าว
โอ้ย ตัวอะไรนอนตายอยู่
นี่อะไร จูดี้เหรอ จูดี้
อันนี้ไม่ใช่ศพจูดี้
แล้วมันใครเนี่ย
เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ <laughs> ตัวอะไรอ่ะ
มันมาจากตัว มันมาจากภาคแรกไม่บอกมันมาจากภาคแรกไม่บอกนี่ภาคแรกใช่ไหมภาคแรกตัวนั้นน่ะ
ตัวมาดีมานี่มานี่ ไปไหน
จูดี้มันมีแต่เป็นแมงมุมได้ไหมจำได้ไหม
ไม่ใช่ คนละคนล็อกเกอร์นี้ได้
มันมาจากภาคแรกแบบ
โอ้ เปิดตู้ได้
แม่มันมาจากภาคแรกเลยแบบเขาจำได้นะเนี่ยตัวเนี้ย
เฮ้ยคุยได้ อ๋อไอ้นี่มันเป็นแบบรถไฟเว้ย
อ๋อไม่มันไม่เหมือนตอนแรกเลยเหรอตอนแรกมันเป็นอะไรนะ
เออ มัน มันไม่ฆ่าเราเว้ย
หน้าตามึง แน่ใจแล้วมึงไม่ฆ่ากู มันหัวจะแดกกับเราให้ได้เลย
มันบอกว่าเอา
แล้วมันทัน
มันบอกว่าเอา มันบอกว่าเอาศพไปให้มา เอาทางเปิด ทางเปิด
ชิบ
<laughs> แล้วทำไม แล้วทำไมคำพูดมันบักบักวะเนี่ย อ๋อ คือเราต้องไปแบบหาคนใครสักอย่างนั่นแหละ เพื่อที่จะมาเสียสละ มาเอาให้เนี่ยไปพร้อมไหม
นั่นตัวอะไรวะน่ะมันขยับด้วยคืออะไรอ่ะ
สาม ก่อน โอ้ปะสามสองหนึ่งไป
คอนที่ ตุ๊กตามขยับได้อะ
สปอนบ๊อบ ไม่ใช่แล้ว
มาตุ๊กตาขยับได้เนี่ย
มาเร็ว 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 เร็ว
ไอ้มันขยับได้
เฮ้ยซัสซี่ว่ะ
มันขยับได้เหมือนมีอะไรในท้องมันอ่ะ
ตรงนี้เปิดได้ โอ้โห ตัวอะไรอ่ะ โอ้ ผีแล้วกี่ ทางออกกี่ มาดูดิ มาดูดิ ดูนั่นดิ
ตัวอะไรวะ
พร้อมไหม มันมีอีกทางหนึ่งกี่ มีประตูด้วย
เฮ้ยกล้อง เอากล้องได้ไหมไม่ได้
เอ้ย กล้องถ่ายรูปจูดี้
เฮ้ยทางนี้ออกไม่ได้ทางนี้ไม่ไม่มีไม่ปลอดภัยตรงนี้ปลอดภัย
เดี๋ยวเดี๋ยวขออ่านก่อน ล็อกเกอร์ อันนี้ อันนี้เขาเหมือนจะเข้าไปได้มั้ง
ไม่ได้ไม่ได้
อ๋อ อ๋อ เราต้องให้ เราต้องเสียสละชีวิตให้ไอ้นั่นก่อน ไปไปไปมาเร็วมาเร็ว สงสัยเราต้องไปจับไอ้ตัวนั้นแล้วไปให้ไอ้นั่นกินละกี่ ไอ้นั่นอะข้างหน้านั่นอะ พร้อมไหม
นี่มันเป็นดาวเหรอ
ใช่ไง ซันเปล่าไม่ใช่ละ three two one go โอ้โอ้
วาง วาง
run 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 อ้าวมันไม่ตามมา
มันตามมาหรือเปล่า เอา เอ เอฟ เค เหรอพี่
อ้าวมันหายโอ้โมโอ้ ชิบ
ไม่ตามมาเพราะเออตามมา
มาไหมมาไหม มันไม่มันไม่ขึ้นมา
มาหากัน
พอพูดมันไม่ขึ้นมาปุ๊บแม่งมาจากไหน
มันมันเดิมนี้นี่ทางอีกทาง มันเข้าไปทางนี้
ขาตัวอะไรอ่ะ
โอ
โอ้
้
แม่งโคตรเถื่อนเลยซายอยากเห็นการเล่นไหมก็จะได้แชร์
ไม่ เขาชอบเขาชอบการที่ไม่เห็นดีกว่า
ก็ไม่ต้องดู
เออเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาจะไปเล่นเขาจะไปเล่น rematch อยู่ดีเล่น rematch ถ้าเกิดถ้าเกิดรู้ก่อนก็ไม่สนุก
โอ้โอ้โอ้ จะตายไหมกี่
เขาจะงานมึงกินได้ไหม มึงกิน
No fun no fun.
โทมัส โทมัสไม่กินอ่ะโทมัส
ตัวอยู่ไหน
เอ เอฟเค เหรอ
ตัวอยู่ไหนอะ
รถไฟรถไฟโทมัสอ่ะ
ตัวตายเหรอ
ไม่ ไอ้หนูมานี่ ไปไหนวะ
เฮ้ยนี่กวางหรือตัวอะไรอยู่อะเห็นไหมเอ้ยหรือว่าเอาเดี๋ยวเขาจะเอาอาวุธเขาไปตีมันไหม
มันมันมันไปแล้ว
มาเดี๋ยวเขาตีมันเองกี้ยะ โอ้ยโอ้ย damage นี่เขาไม่ทีเดียวไม่ตายมันขึ้นมามา เขาตายเลย
เอา เขาไปทางที่มันมาแล้วอ่ะมันไม่มีอะไรเลย
รอรอมาฮะมันไม่มีอะไรเลยรอก่อนดิกี้เขาตายอ่ะ โหเขาเกิดอย่างไกลก็ไม่ไกลหรอก
โอ
ตัวไหน้
เอ้ย jump scare โคตรน่ากลัวเลย ไม่น่ากลัวเลย
เขาไม่เห็น มาเขาไม่เห็นเลยเลย
แต่มันเป็นฟันเหยียด
ทำไมทำไมรถไฟมันดูหน้าหน้าตูดกว่าเดิมวะ
ตืดตืดมันโทมัสโทมัสโทมัสอย่าไปใส่ใจมันโทมัส
แล้วเราจะไปให้มันกินยังไงอะ ตัวไหนตัวไหน
เขาก็ไม่รู้
มันอยู่ไหน
มึงใช่ไหมกูใช่ หรือทางให้มันมาวะ เฮ้ย
ไปไปเลยไปเลย
ออกไม่ได้
อ๋อลูกโป่งมันคือลูกโป่ง มันหลอกดาวแล้วเว้ยกี้
ออกได้ปะไม่ได้แล้วมันบอกแล้วเอ้ยดูดูคำใบ้ดิคำใบ้ดิเรียกคำใบ้เลย
เออเออว่ะลืม around the corner อ้อมก็คือ เอาล่อมันแล้วผีอยู่ไหน เบอร์สอง แล้วผีอยู่ไหน
ตกลงก็คือแล้วก็ทำเลย
หมุนหมุน ไม่ไม่หมุน เออ อุ้ยมามามานี่ หมอ ไม่มีอะไรจะเสียแล้วมานี่ไป ไปไม่ทัน เขาไม่เห็นการจับแกช่างมันหลังๆ
ก็ได้
ไป มันซัสซี่อะกี
เขาโดนมันฟันหลังทีเดียวเกือบตาย
ชื่อ ไหนวันนี้ โอ๊ย ไปไม่ทันอ่ะทำไมตัวไม่มาด้วยอ่ะ
ไปไม่ทันจบไม่สวยกินมาม่าอร่อยดี
ไม่เป็นไร
ทำอะไรวะมันบอกทักทายเราอ่ะ
โอ้ห้าเลยนะ
มันทักทายเราเมื่อกี้
ตัวไหน เราให้รถไฟกินเราไหม
มันกินแล้วไม่ได้เขาจะให้มันกินเดี๋ยวไอ้เนี่ยเนี่ยก้อนเนื้อเยอะดีเนี่ยมันนี่มันนี่
พามันมาดิ
มันเนี่ยมันนี่มันนี่
มันมีอะไรไหม กดกดหนูได้ไหมกดไอ้ไก่อะ โอ้มันมา
ไม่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 
มันบอกว่าตรงมุม
เฮ้ยมันไม่มามันถามเลย
เอ้า มันมาใหม่แล้วมันมาใหม่แล้ว
เฮ้ย มันมันบอกว่าอะไรอ่ะอะไร
มันมาแล้วขี่มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว เอ้าไม่หายไปอีกแล้ว
มันจะไม่เข้ามา นี่นี่โทมัสบอกว่าอะไรเนี่ยต้องคุยกับโทมัสไหมดิ
มานี่ไอ้ตูดโอ้ยเขาโดน
โทมัสเดอะเลิฟเทรน
กี่มันมามันมาเออลอยมันมาใกล้ๆ
นี่เร็ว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 
มาดิ
มันเป็นอะไร
เอ้า
ปิดล็อกเกอร์กันไหม
มันมันมันบัก
มันมันบักไอ้เรา ไอ้เรา ทำอะไรอ่ะ ผมฟันมันดิ
เขาคุยกับมันก่อน
เอาคู่ มันหายไป ไอ้ยลองคุยโทมัสหน่อยดิเนี่ยมันทำอะไร ตืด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 
เอ้ยมันบอกว่าไอ้มันบอกว่าไอ้ที่เราล่อมามันเป็น friendly มันเป็นเพื่อนเราหน่อย friendly
ไอ้สัส แล้วเราแล้วให้เราจะให้อะไรมันแดกอะ
เขารู้ละไปเดินตามมัน มีทางไปอยู่ขี่เนี่ยมาดิ โอ้โอ ให้มันติดบั๊กไหมเราจะได้เข้าทางของมันอ่ะ น่าจะมี
ดูเขาจะล่อเขาจะล่อแล้วเขาจะล่อตัวไปเองนะเอ้ยนี่ไปบันไดตรงบันได
ได้ได้ ไป
โดน jump scare โคตรเหี้ยเลยหน้าตาอุบาทชิบหายเลย
เอ้ยมันซ่อนได้เว้ยเอ้ยไปไปเขาเจอห้องอะไรไม่รู้
มีอะไรไหม
ทำอะไรไม่ได้กดอะไรไม่ได้เลย
อ้าวมาเสียเปล่า
มาทำไมวะ
ไม่สร้างมาทำไมวะ
เหลืออันเดียวง่ำไปเลย เหลืออยู่อันเดียว
เออ
โอเคมันเข้ามา โอ้ อ่ะ
ใครโดนเขาได้ยินเสียงใครโดนสับสองทีเนี่ย
ไม่รู้
เหลืออยู่อัน
เงียเมีย เสียงเข้าไม่รู้เรื่อง
โอ้ชอบ
ถังขยะกินเหมือนเหล็กอะกี้
เจ๋งดี
อืม
อยากกินอะไรไหมที่มันเป็นช็อกโกแลตคิทแคท
ไม่
เดี๋ยวทำคิทแคทเอง
เออ เสียงใคร
อ้าว
ใครโดนสับอ่ะ
อ๋อต้องเก็บกระต่ายกระต่ายเก็บได้
ฮะเขาไม่เห็นเก็บได้เลย
ใกล้ใกล้ๆมันจะมีคำขึ้นคำว่าอี
ฮะตรงไหน
กระต่ายอะ
ตายไหน
กระต่ายไหนเมื่อกี้เห็นไหม
เขาไม่เห็นทำอะไรได้เลย
อ่าอยู่ใกล้ๆมัน อยู่ใกล้มันใกล้อยู่ใกล้มัน
เขาอยู่ ระวังมันจะมาแล้ว แล้วก็ตายไหน
เอากระต่ายหาย
เฮ้ยเก็บของได้ นี่ไงนี่ไงนี่ไง
อยู่ไว้
ตรงพื้นเนี่ย มันบอกว่าวาง
เดี๋ยวเวลาวาง
ตรงไหนได้สักที่ เพื่อเป็นการฆ่า บอกเก็บไม้เนี่ยแล้วมันโอ้ยมันมาหรือเปล่าวะ
เอาวางไว้ตรงเนี้ย
วางแล้วมันก็จะฆ่าไหมไปล่อมันมาดิ
วางไว้ตรงนี้แม่งเยอะๆเลยเยอะๆเยอะๆอืม มา นี่กระต่าย
กด E เขากด E แล้ว
ใครกระต่ายมาแล้ว
ไปเร็วไปเร็วไปเขานำเอง หายไปแล้วมันไม่อยู่มันไม่อยู่ มัน เยี่ยมเยี่ยมอีปีกว่า อร่อย ตัดขาละ